หนังเริ่มต้นด้วยบรรยากาศเรียบง่าย เราจะได้เห็นพระเอก ยอสซี่กินสเบิร์ก ออกเดินทางจากบ้านเกิดในอิสราเอล เขาเต็มไปด้วยความฝันอยากผจญภัยในที่ที่ไม่เคยมีใครไปมาก่อน ยอสซี่เล่าผ่านเสียงบรรยายว่า เขาไม่อยากใช้ชีวิตธรรมดาแบบเดิมๆ แต่ต้องการเจอของจริงบนโลกใบนี้ เขาจึงเดินทางมาที่โบลิเวีย จุดหมายที่เต็มไปด้วยความลึกลับและความท้าทาย ทันทีที่ถึงเมืองลาปาส เขาก็ซึมซับบรรยากาศใหม่ๆ ถนนเต็มไปด้วยผู้คน วัฒนธรรมที่แตกต่าง ความรู้สึกเหมือนโลกใบนี้กว้างใหญ่เกินกว่าจะอยู่ที่เดิม จากนั้นเขาก็มาถึงท่าเรือ คือวิวท่าเรือโคตรสวย ภูเขาสูงเขียวชอุ่มล้อมรอบแม่น้ำแอมะซอน ยอสซี่นั่งเรือเพื่อมุ่งหน้าสู่เมืองลาปาส ทันทีที่เรือเริ่มออกจากท่า ก็มีชายอีกคนวิ่งโบกมือรีบตามมา เหมือนจะไม่ทันขึ้นเรือ ยอสซี่สังเกตเห็น และรีบบอกให้คนขับเรือเลี้ยวกลับไปรับชายคนนั้น ทั้งคู่ได้รู้จักกันระหว่างล่องเรือ ชายคนนั้นแนะนำตัวว่า มาคัส ครูชาวสวิส สุภาพ อ่อนโยน ทั้งสองเริ่มสนทนาและออกเดินทางด้วยกัน ระหว่างล่องเรือหนังโชว์ความตื่นตาตื่นใจของธรรมชาติ เกาะเล็กๆ กลางแม่น้ำ หาดทรายกลางน้ำ ความเขียวชอุ่มของป่ารอบตัว หลังจากล่องเรือจนถึงเมืองลาปาส พวกเขาใช้เป็นจุดพักตั้งแคมป์ก่อนจะเตรียมตัวผจญภัยลึกเข้าไปในป่า ทั้งคู่เดินชมเมืองและเจอเพื่อนของมาคัสอีกคน เควิน ช่างภาพชาวอเมริกัน ทั้งสามคนแนะนำตัวกันใหม่ และคุยเรื่องการเดินทางที่ผ่านมา คืนนั้นทั้งสามคนไปกินข้าวด้วยกัน แลกเปลี่ยนเรื่องราวการเดินทางก่อนแยกย้ายไปพัก ยอสซี่กลับไปที่เต็นท์และเจอกับหญิงสาวนักท่องเที่ยว เธอชวนเขามาลองซานเปโดร กระบองเพชรที่มีสารเมสคาลีน ทั้งสองดื่มกันคนละจอกทำให้ยอสซี่เริ่มมีอาการหลอน รู้สึกเหมือนทุกอย่างในโลกนี้ลอยอยู่บนก้อนเมฆ เพราะตอนรุ่งเช้า ทั้ง 3 ยอสซี่ มาคัส เควิน นั่งรถเข้ามาในตัวเมืองลาปาส กลายเป็นเพื่อนร่วมทางที่มีความฝันอยากผจญภัยและค้นหาสิ่งใหม่ พอถึงเมืองก็แยกย้ายหาที่พัก ในรุ่งเช้าวันถัดมา ขณะยอสซี่เดินเล่นในเมือง เขาได้พบกับชายลึกลับข่าว เขาบอกว่าเขารู้เส้นทางลึกเข้าไปในป่าที่ยังไม่เคยถูกค้นพบ มีชนเผ่าพื้นเมืองและทองคำซ่อนอยู่ เรื่องเล่าของเขาทำให้ยอสซี่ตื่นเต้นและอยากลองเดินทาง ยอสซี่รีบเอาเรื่องนี้ไปเล่าให้มาคัสและเควินฟัง เขาอยากชวนเพื่อนไปด้วยกัน ถึงแม้ตอนแรกทั้งคู่จะลังเล เพราะมันฟังดูเสี่ยงเกินไป แต่สุดท้ายพวกเขาก็ตัดสินใจร่วมทาง เพราะเชื่อในคำพูดของเขา และเพราะความอยากรู้อยากเห็นเหมือนกัน ก่อนออกเดินทาง ทั้งสี่คนพากันไปซื้อเสบียงและอุปกรณ์จำเป็นในตลาดท้องถิ่น ข่าวหยิบขวดยาบางอย่างออกมา แล้วหันไปหายอสซี่ด้วยรอยยิ้มเจ้าเล่ห์ว่า ถ้านายกินสิ่งนี้เข้าไป นายจะรู้สึกเหมือนเป็นซุปเปอร์แมนเลยล่ะ คืนนั้นทั้งสามหนุ่ม ยอสซี่ เควิน มาคัส มานั่งคุยกันเรื่องการเดินทางครั้งนี้ ทุกคนต่างตื่นเต้นและจินตนาการถึงสิ่งที่จะได้เจอในป่าลึก ยอสซี่หยิบหนังสือเก่าๆเล่มหนึ่งออกมา เขาบอกว่าเล่มนี้เป็นสมบัติที่ปู่ของเขามอบไว้ก่อนเสียชีวิต และเล่าเรื่องราวของปู่ที่เคยพกหนังสือเล่มนี้ติดตัวจนรอดชีวิตมาจากสงครามหลายครั้ง เขาเชื่อว่ามันจะเป็นเหมือนเครื่องรางปกป้องเขาเช่นกัน วันต่อมาทั้ง 4 ยอสซี่ เควิน มาคัส คาว เริ่มต้นการผจญภัยครั้งใหญ่ด้วยการนั่งเครื่องบินเล็กออกจากเมือง วิวภูเขาใต้เครื่องบินตอนนั้นสวยตระการตา ก่อนที่พวกเขาจะมาถึงเมืองเล็กๆ ชื่ออพอลโล จุดเริ่มต้นการเดินเท้าเข้าสู่ป่าแอมะซอนฝั่งโบลิเวีย การเดินทางในวันแรกเต็มไปด้วยความตื่นตา เสียงนกเสียงแมลง ความชื้นในอากาศ ทุกอย่างใหม่หมดสำหรับยอสซี่และเพื่อนๆ เขารับหน้าที่เป็นไกด์นำทาง อ้างว่ารู้เส้นทางดี พอตกค่ำทั้งสี่ก็ก่อกองไฟเล็กๆ นั่งล้อมวงคุยกัน เรื่องราวส่วนตัวและชีวิตที่ผ่านมา ถูกหยิบมาพูดกันกลางป่ามืดๆท่ามกลางเสียงสัตว์กลางคืน แต่แล้วกลางดึกมาคัสสะดุ้งตื่นขึ้นมา เขาร้องบอกเพื่อนๆว่าเหมือนมีอะไรบางอย่างมากัดเขาทำเอาทุกคนแตกตื่นไปชั่วขณะ ก่อนจะพบว่ามันเป็นแค่ผีเสื้อกลางคืนบินมาเกาะเท่านั้น ทุกคนเลยหัวเราะในความขี้ตกใจของมาคัสทำให้บรรยากาศคลายเครียดไปชั่วครู่ รุ่งเช้าทั้งสี่คนเริ่มออกเดินทางกันต่อ แต่ไม่นาน ฝนก็ตกหนักลงมา ทุกคนต้องรีบใส่เสื้อกันฝน เดินฝ่าป่าที่เต็มไปด้วยโคลนและความชื้น จนกระทั่งฟ้ามืดลง พวกเขาก็หยุดพักก่อกองไฟตากเสื้อผ้าที่เปียกฝน บรรยากาศรอบกองไฟเต็มไปด้วยความเหนื่อยล้าและผิดหวัง เพราะตั้งแต่เข้าป่ามา ยังไม่ได้ลิ้มรสเนื้อสัตว์สักครั้ง ทุกคนกินแต่ของเบาๆ ประทังชีวิต คาวพยายามปลอบใจ บอกว่าใจเย็นๆพรุ่งนี้พวกนายก็จะได้กินเอง แต่มาคัสกลับสวนขึ้นมาด้วยน้ำเสียงประชดประชดว่า เจ๋งเลยครับพ่อ พ่อควรจะหาอาหารให้ลูกกินตอนที่หิวโหยรู้ไหม ทันทีที่พูดจบยอสซี่กับเควินถึงกับหันไปมองหน้ากัน งงๆ เหมือนคิดในใจว่าไอ้มาคัสมันทำตัวเหมือนเด็กงอแงติดพ่อยังไงก็ไม่รู้ ทั้งที่โตป่านนี้แล้วแถมคาวก็ไม่ใช่พ่อมันด้วย เช้าวันต่อมา ทั้งสี่ออกเดินเท้าอีกครั้ง โดยมีคาวเดินนำห่างออกไปเหมือนเคย ส่วนมาคัสรั้งท้ายตามหลังสุดตลอดเวลา ระหว่างทางยอสซี่เดินไปโดนกิ่งไม้หนามเกี่ยวจนได้แผล มาคัสพยายามจะเข้าไปดู แต่ยอสซี่กลับปัดมือออก เหมือนจะบอกว่าไม่ต้องทำเหมือนฉันอ่อนแอแบบนาย ทั้งสามยังคงเดินต่อ แต่ไม่นานก็เริ่มห่างจากคาว จนไม่รู้ว่าเขาเดินไปทางไหน มาคัสตัดสินใจนั่งรออยู่ตรงนั้น ขณะที่ยอสซี่กับเควินบอกว่าจะเดินลงไปดูริมแม่น้ำเพื่อคาวอาจจะรออยู่ที่นั่น แต่มาคัสไม่ยอมไปด้วย เควินเริ่มหัวเสียจนพูดออกไปว่า นายไม่ได้สนุกกับมันเลย และนายจะมาทำไม มาคัสก็ตอบกลับเสียงแข็งว่า ฉันก็สนุกในแบบของฉัน ทันใดนั้นทั้งสามได้ยินเสียงบางอย่างจากป่าลึก มันฟังดูเหมือนเสียงสัตว์นักล่า ทุกคนหยุดนิ่ง หัวใจเต้นแรง เควินรีบหันไปกระซิบมาคัสว่าหุบปากเงียบ บรรยากาศตึงเครียดสุดๆ จนสิ่งที่ปรากฏออกมาคือ ชนเผ่าพื้นเมืองเดินจูงวัวผ่านทาง ทุกคนถอนหายใจโล่งอก ก่อนจะยกมือทักทายชาวพื้นเมืองตามมารยาท จากนั้นทั้งสามก็เดินต่อไปตามริมแม่น้ำและในที่สุดก็เจอข่าวยืนรออยู่ด้านหน้ายอสซี่พูดออกไปทันทีว่า คราวหน้าถ้าจะไปไหนต้องบอกพวกเราก่อนสิ แต่ข่าวกลับสวนด้วยน้ำเสียงเย็นชา โทษทีไม่รู้มาก่อนว่าฉันต้องคอยจูงมือนายตลอดเวลาคำพูดนี้แทงใจยอสซี่เต็มๆ ความตึงเครียดในกลุ่มเริ่มก่อตัวอย่างชัดเจน หลังจากเดินป่ามาเหนื่อยๆ ทั้งสี่ก็เดินทางจนไปถึงหมู่บ้านชนเผ่าพื้นเมืองกลางป่าลึก บรรยากาศเต็มไปด้วยความแปลกใหม่และตื่นตาตื่นใจ โดยเฉพาะยอสซี่ที่ดูตื่นเต้นสุดๆ เหมือนฝันที่ได้มาเห็นสิ่งที่ไม่เคยเจอมาก่อนในชีวิตเลย พอได้พัก พวกเขาสามคน คือยอสซี่ เควิน และมาคัส ก็ตัดสินใจลงเล่นน้ำคลายร้อนแบบตัวเปล่าๆเลยครับ ไม่ใส่อะไรเลย แต่ปรากฏว่าพอหันกลับขึ้นฝั่ง ดันเจอชาวบ้านทั้งเด็กเล็กผู้หญิงคนแก่ยืนมองกันเต็มเลย เล่นเอาพวกเขาทั้งสามถึงกับยืนอายหน้าเหวอ แทบจะมุดน้ำหนี คืนนั้นพวกเขาทั้งสี่ได้พักในหมู่บ้าน ก่อกองไฟนั่งล้อมวง ดื่มเครื่องดื่มพื้นบ้านของชนเผ่า หัวเราะคุยกันอย่างสนุกสนาน บรรยากาศเต็มไปด้วยความสุขเหมือนการผจญภัยในฝัน รุ่งเช้า ปัญหาเริ่มมาเยือนมาคัส เพราะเท้าของเขามีแผลผุพองจากการเดินทางหนักๆ แต่เขาก็ยังมีน้ำใจ อาสาช่วยตรวจอาการเจ็บป่วยเล็กๆน้อยๆให้กับชาวบ้าน เหมือนหมอประจำเผ่าไปชั่วคราว หลังจากพักพอสมควร พวกเขาก็เริ่มออกเดินทางต่อ คราวนี้ต้องข้ามแม่น้ำใหญ่ ระหว่างพักริมฝั่ง ยอสซี่เลยลองร่อนหาทองตามที่ข่าวเคยพูดไว้ และมันก็เป็นจริงครับ เขาพบทองคำเล็กๆ ติดมากับตะแกรง สายตาเป็นประกายทันที ความตื่นเต้นพุ่งขึ้น ทุกคนเริ่มมีหวังว่าป่านี้ อาจจะมีอะไรซ่อนอยู่มากกว่าที่คิด การเดินทางยังคงดำเนินต่อ พวกเขาหยุดพักเป็นระยะระยะ เควินคอยหยิบกล้องขึ้นมาถ่ายเก็บบรรยากาศ พวกเขาเล่นแซวกันอย่างสนุกสนาน จนกระทั่งเจอเข้ากับลิงป่าตัวหนึ่ง โหนอยู่บนต้นไม้ ทันใดนั้นเอง คาวยกปืนขึ้นเล็งก่อนเหนี่ยวไกเสียงดังสนั่น ลิงร่วงลงมา เขารีบวิ่งไปกระหน่ำตีซ้ำด้วยท้ายปืนจนแน่นนิ่ง แม้ว่ามาคัสจะพยายามห้าม บอกว่าให้ยิงไปเลยดีกว่าทำแบบนั้น แต่คาวก็กลับตอบเสียงเข้มว่า เราต้องประหยัดกระสุนให้มากที่สุด ประโยคนี้เหมือนตอกย้ำความแตกต่างของทั้งคู่ คาวเป็นผู้นำที่เด็ดขาด ส่วนมาคัสยังคงทำตัวอ่อนแอ เหมือนลูกแง่ที่ต้องอาศัยพ่อคอยดูแล คืนนั้นพวกเขานำลิงมาย่างกินรอบกองไฟ คาวเป็นคนแรกที่ลงมือกิน ส่วนที่เหลือทั้งสามลังเล โดยเฉพาะมาคัสที่ทำท่าจะอาเจียนด้วยซ้ำ สุดท้ายเควินลองชิมก่อนแล้วบอกว่ากินได้ ยอสซี่เลยตามไปด้วย ถึงขั้นบอกว่าอร่อยด้วยซ้ำ ก่อนจะพยายามชักชวนให้มาคัสลอง แต่เจ้าตัวกลับปฏิเสธทันที ข่าวเลยบอกว่าไม่เป็นไร เขาจะหุงข้าวให้แทน แต่ก่อนนอน เขาก็เตือนเสียงจริงจังว่า คืนนี้อย่าให้ไฟดับเด็ดขาด ถ้ามีเสือมันจะตามกลิ่นมา เราอาจแค่เป็นลิงโง่ๆตัวต่อไปในสายตาของมัน พอพูดถึงเสือ สีหน้าทุกคนแข็งตึง ความเงียบปกคลุมรอบกองไฟ ความรู้สึกอันตรายเริ่มก่อตัวขึ้นในใจทุกคน รุ่งเช้าทั้งสี่ออกเดินทางต่อ แต่ปัญหาก็ชัดเจนขึ้นเรื่อยๆ มาคัสรั้งท้ายตลอด เดินช้ากว่าคนอื่น เพราะบาดแผลที่เท้ามันหนักขึ้นทุกที เสียงหอบหายใจของเขาฟังแล้วน่าสงสารเหมือนกันครับ พอถึงริมแม่น้ำพวกเขาจึงหยุดพัก ข่าวก็นั่งลงจัดการทำแผลให้มาคัสอย่างใจเย็น ส่วนยอสซี่กับเควินก็มองอยู่ห่างๆ ด้วยสายตาเหมือนจะคิดว่าทำไมมาคัสต้องอ้อนคาวเหมือนลูกชายอ้อนพ่อขนาดนั้น เพื่อไม่ให้ทุกอย่างติดขัดเกินไป ยอสซี่กับเควินเลยอาสาช่วยกันว่า พรุ่งนี้เราจะช่วยแบกของแทนมาคัสเอง หลังจากนั้นพวกเขาก็เดินต่อ แต่ระหว่างพักมาคัสก็ยังคงทำตัวสนิทสนม ติดคาวตลอดเวลา มันทำให้ยอสซี่กับเควิน ยิ่งรู้สึกไม่พอใจในใจลึกๆ เควินเลยพูดกับยอสซี่เบาๆว่าคาวบอกว่าให้เราออกจากป่านี้ก่อนที่ฝนจะมา แต่ดูท่าแบบนี้เราคงไปไม่ทันหรอก ยอสซี่ก็ตอบด้วยอารมณ์หงุดหงิดว่ามาคัสมันทำตัวเหมือนเด็กผู้หญิงเลย เควินพยายามห้ามว่าไม่เอานะเท้าเขาเจ็บอยู่นะ แต่ยอสซี่ก็ยังวายเถียงกลับ แล้วนายกับฉันล่ะ เดินจนส้นเท้าแทบพัง ยังไม่เห็นบ่นสักคำแต่มาคัสนะ เอาแต่ทำตัวออดอ้อนคุณพ่ออยู่นั่นแหละ คืนนั้นทั้งสี่ก่อกองไฟเหมือนทุกที แต่บรรยากาศไม่เหมือนเดิม มันมีความตึงเครียดแฝงอยู่ พวกเขานั่งกันเงียบๆจ้องหน้ากันไปมา ก่อนที่เควินจะลุกบอกว่าฉันไปนอนก่อนนะ เหลือเพียงยอสซี่กับมาคัสนั่งอยู่สักพัก มาคัสก็พูดออกมาเสียงสั่นๆว่า ฉันขอโทษนะ ที่ตามพวกนายไม่ทัน แต่นายก็รู้เท้าฉันมันเจ็บจริง ๆ เรายังเป็นเพื่อนกันอยู่ใช่ไหม ยอสซี่ไม่ได้ตอบอะไรมาก แค่พยักหน้าและบอกว่าจะไปนอน ทิ้งให้มาคัสนั่งข้างกองไฟเพียงลำพัง ทันทีที่เหลือคนเดียว เสียงสะอื้นก็ดังขึ้นในความเงียบ มาคัสร้องไห้ออกมา น้ำตาไหลไม่ใช่เพราะอยากได้ความสงสาร แต่เพราะรู้สึกถูกเพื่อนมองเป็นตัวถ่วง ทั้งที่เขาพยายามเต็มที่แล้ว ฉากนี้จริง ๆ มันบีบหัวใจมากครับ เพราะถึงมาคัสจะทำตัวอ่อนแอจริง แต่ในมุมหนึ่งมันก็แค่ความแตกต่างของร่างกายกับสุขภาพ คนเราแข็งแรงไม่เท่ากัน ทุกคนมีจุดอ่อนของตัวเอง แต่น่าเศร้าที่เพื่อนกลับมองเขาเป็นลูกแง แทนที่จะเห็นใจ รุ่งเช้า อาการเท้าของมาคัสแย่ลงเรื่อยๆ เดินแทบไม่ไหวแล้ว ทั้งสี่คนเลยมานั่งปรึกษากัน ข่าวเสนอว่าควรพักอยู่ตรงนี้ รอให้มาคัสดีขึ้นก่อนค่อยเดินต่อ แต่ยอสซี่แย้งขึ้นมาทันทีว่า เราน่าจะเหลืออีก 3-4 วันก็ถึงซีกาโก้แล้วนะ ถ้าจำเป็นฉันจะอุ้มมาคัสไปเอง ข่าวรีบตัดบทเสียงแข็ง อย่าทำตัวเก่งไปเลยนายไม่มีทางทำได้หรอก ก่อนบอกว่าเขาจะออกไปตามชาวบ้านมาช่วย แต่เควินขัดขึ้นมาทันที ห้ามไปไหนทั้งนั้น ถ้าจะไปก็ต้องพาเราไปด้วย บรรยากาศเริ่มตึงขึ้น จนเควินเสนอแผนใหม่ ถ้าเราต่อแพแล้วลอยไปตามน้ำล่ะ อาจจะไปได้เร็วกว่าเดินก็ได้ ข่าวทำหน้าไม่พอใจ รีบค้านทันที แต่สุดท้ายก็เปิดโหวตเสียงออกมา3-1 มีแค่ข่าวที่ไม่เห็นด้วย แต่ก็จำใจต้องทำตาม พวกเขาเริ่มช่วยกันตัดไม้ต่อแพ ระหว่างนั้นยอสซี่ถูกมดคันไฟกัดเข้าเต็มๆ เขากรีดร้องออกมาด้วยความเจ็บ ข่าวเลยเล่าเรื่องน่าขนลุกให้ฟังว่า มีคนเคยแก้ผ้าแล้วเอามดคันไฟมาโรยทั่วตัวเพื่อพิสูจน์ว่าไม่เชื่อพระเจ้า ผลก็คือถูกกัดจนตาย ในที่สุดแพก็เสร็จ ข่าวย้ำว่า จากนี้ไปต้องทำตามที่ฉันบอกทุกอย่าง ก่อนจะพายออกไป แต่ล่องไปได้ไม่นานก็ดันเจอแก่งน้ำเชี่ยว ข่าวสั่งพายไปทางหนึ่งแต่เควินไม่ยอมบอกควรไปอีกทาง กลายเป็นปากเสียงกลางสายน้ำเชี่ยว โชคดีที่พวกเขารอดผ่านมาได้ แต่บรรยากาศบนแพคือราวลึกแล้ว ขึ้นฝั่งได้ข่าวทำหน้าบึ้งตึง หยิบปืนขึ้นบ่า เตรียมเดินเข้าป่าไป เควินยังตามไปเถียงไม่เลิก ยอสซี่ต้องรีบเข้ามาห้าม ก่อนจะถามแผนต่อ ข่าวก็ตอบสั้นๆว่าตั้งแคมป์ตรงนี้ พรุ่งนี้น้ำจะเบาลงค่อยไปต่อ จากนั้นก็หันไปแขวะเควิน กัปตันอเมริกาสนุกพอใจหรือยัง แล้วก็หายเข้าป่าอ้างว่าจะไปล่าสัตว์ เวลาผ่านไปนาน ข่าวก็ยังไม่กลับมา ความสงสัยเริ่มก่อตัว เควินหันมาคุยกับยอสซี่ว่า นายเห็นไหมบนแพข่าวดูยังไงก็ไม่รู้เรื่องเกี่ยวกับน้ำเลย ฉันว่าจริง ๆ แล้วหมอนั่นว่ายน้ำไม่เป็น แต่มาคัสกลับค้าน นายควรไปตามเขานะเควิน นายทำให้เขาไม่พอใจ เขาเหมือนพ่อที่คอยดูแลเรา นายไม่ควรพูดแบบนั้น แต่เควินก็เถียงกลับทันทีด้วยความหัวเสีย นายบ้าไปแล้วหรือไง นายมันสิ้นหวังชะมัด เพื่อไม่ให้บานปลาย ยอสซี่เลยอาสาไปตามข่าวเอง เขาเดินฝ่าป่ามืดเข้าไป ตะโกนเรียกชื่อข่าว แต่ทันใดนั้นเสียงปืนก็ดังขึ้น กระสุนพุ่งเฉียดหน้าจนยอสซี่ผงะตกใจสุดขีด เขาตะโกนด่าออกมาข่าวนายทำบ้าอะไรของนายเนี่ยข่าวกลับตอบเสียงเรียบๆเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น ไม่เห็นหรอ เสือจากัว ฉันแค่ยิงขู่มันเฉยๆ วันต่อมาทั้งสามเตรียมตัวออกเดินแพต่อ แต่ข่าวประกาศชัดเจนว่าเขาจะไม่ไปด้วย จะเดินเท้าไปที่อิมพูรามาแค่3วันเอง พร้อมประชดเควินด้วยท่าทีบึ้งตึงทำให้ทั้งสามยืนงงๆกันไป ตอนเที่ยงยอสซี่กับเควินนั่งคุยกันว่าจะเอาไงต่อดี ยอสซี่เสนอว่าเราจะไปกันหมดทั้งสามคนก็ได้ แต่เควินตอบเสียงแข็ง ฉันไม่พามาคัสไปด้วยเด็ดขาดเขาดูเหมือนลูกแง ยอสซี่เลยขอตัวไปพูดกับมาคัสเอง บอกว่าเท้าเจ็บแบบนี้นายลงแพไม่ได้ แต่ถ้าปล่อยให้เขาไปคนเดียวอาจจะไปไม่ถึง สุดท้ายมาคัสตัดสินใจขอไปกับข่าวเอง และข่าวก็แนะนำเควินเกี่ยวกับเส้นทางน้ำ โดยข่าวย้ำว่าอย่าเข้าไปในหุบเขาเด็ดขาด ส่วนยอสซี่และเควินขึ้นแพไปตามแม่น้ำวิวระหว่างทางสวยมากครับ ป่าเขียวชอุ่ม สายน้ำใสไหลเย็นทำให้ยอสซี่ผ่อนคลาย ล้มตัวนอนบนแพพลางปล่อยให้ลำน้ำพาไปเรื่อยๆ จนฟ้าเริ่มใกล้ค่ำแต่ปัญหาก็มาถึงเมื่อเควินลืมคำเตือนของข่าว และพาแพเข้าไปในหุบเขา น้ำเริ่มไหลแรงมากจนแพล่มไปติดโขดหินกลางน้ำ เควินบอกว่าจะว่ายขึ้นฝั่ง และบอกให้ยอสซี่โยนมีดให้เขาเพื่อตัดไม้ทำที่ยึดให้ แต่ไม่ทัน กระแสน้ำแรงพัดยอสซี่ไหลตามไป โขกหัวเข้ากับโขดหินจนเลือดไหลเกือบสลบ ยอสซี่พยายามว่ายขึ้นฝั่งด้วยความเหนื่อยล้า แต่ไม่ยอมแพ้ ปีนหน้าผาหุบเขาต่อจนสำเร็จ แม้ฝนเริ่มตกหนักและฟ้ามืดค่ำเขาก็พิงตัวนอนลงกลางสายฝนในสภาพเปียกโชก แต่ใจยังเต็มไปด้วยความมุ่งมั่น รุ่งเช้ายอสซี่ตื่นขึ้นมาแต่บังเอิญเห็นกระเป๋าเป้ของตัวเองลอยมาตามน้ำเขารีบวิ่งกระโดดลงไปหยิบขึ้นฝั่งอย่างรวดเร็ว ก่อนจะเปิดดูข้างใน พบหนังสือเล่มเก่าที่ปู่เคยมอบให้ก่อนตาย พร้อมแผนที่ จากนั้นเขาก็เจอขวดยาที่คาวเคยบอกให้ซื้อตอนออกเดินทางมา เขาหยิบขึ้นมาดูและพูดขึ้นว่าซูเปอร์แมนเหรอไม่ลังเล เขาลองชิมไปเม็ดหนึ่งทันที ทันใดร่างกายเริ่มรู้สึกกระปรี้กระเปร่า พลังเต็มตัว ยอสซี่วิ่งตามหาเควินเรียกชื่อสุดเสียง แต่ไม่ว่าจะเรียกยังไง ก็ไม่มีเสียงตอบกลับมา ร่างกายกระปรี้กระเปร่าแต่เหนื่อยสุดๆ จนต้องพักกลางป่า รุ่งเช้า เขาเตรียมของออกเดินเท้าตามหาเควินต่อ เวลาผ่านไป 6 วันที่เขาติดอยู่ในป่าลำพัง อาหารหมดทำให้ต้องหาผลไม้ป่าบรรเทาความหิว คืนนั้นเขาฝันว่าเข้าไปซื้อไก่ทอดที่ร้าน ก่อนหยิบเข้าปาก ดันมีเสียงสัตว์ป่าร้องดังทำให้เขาตื่นจากฝัน รุ่งเช้าเขาออกเดินต่อ เปิดดูแผนที่คอยตรวจสอบเส้นทาง แต่ระหว่างนั้นก็รู้สึกเจ็บหน้าผากบริเวณที่กระแทกก้อนหินตอนถูกน้ำพัดไหลไป ดูเหมือนมีแผลบวมใหญ่ และมีอะไรบางอย่างขยับอยู่ในแผล ตอนค่ำเขาหลับไป แต่ได้ยินเสียงมาคัสเรียกชื่อทำให้ตื่นขึ้นมา เห็นชายคนนั้นยืนอยู่ตรงหน้า รีบหยิบไฟฉายส่อง แต่ก็ไม่เจอใคร สร้างความงงและหวาดกลัวในใจยอสซี่ โชคร้ายยิ่งขึ้นคืนนั้นขณะที่นอนอยู่ กลับได้ยินเสียงเสือใกล้เข้ามาเรื่อยๆ ยอสซี่รีบหยิบสเปรย์ไล่ยุงออกมาพร้อมจุดไฟแช็กเป็นเปลวไฟ ไล่เสือให้กลัว แล้วน่าเหลือเชื่อ มันได้ผล เสือถอยไปทำให้เขารอดมาได้คืนนั้น รุ่งเช้ายอสซี่ตื่นขึ้นมารู้สึกไม่สบายจากแผลที่หัว ซึ่งทำให้เจ็บและคันมาก เขาตัดสินใจใช้เหล็กถอนขน หนีบสิ่งมีชีวิตสีดำตัวยาวออกจากหัวของตัวเอง หลังจัดการแผลเรียบร้อย เขาก็เริ่มเดินเท้าต่อไป ระหว่างทางเขาเจอตอไม้ที่มีรอยตัดของมีดก็เลยดีใจ รีบเดินไปข้างหน้าพร้อมร้องเรียกเพื่อหาผู้คน ไม่นานเขาก็ไปเจอรังนกที่มีไข่สองฟองสีสันสวยงาม แต่เพราะความหิวเขาตัดสินใจหยิบไข่ขึ้นมาเปิดดู ข้างในเป็นลูกนกเล็ก ๆ ที่เตรียมจะฟัก ยอสซี่ฝืนใจกินไข่นั้นเพื่อบรรเทาความหิว บอกเลยว่าฉากนี้น่าขยะแขยงและคาวกว่าลิงย่างของคาวอีก หลังจากกินเสร็จเขาเดินต่อไปจนเจอกระท่อมเก่าร้าง ซึ่งเคยเป็นที่อาศัยของชนเผ่าแถวนั้น แต่ตอนนี้ชาวบ้านย้ายถิ่นไปแล้ว ยอสซี่สีหน้าผิดหวัง เปิดแผนที่ดูและเปลี่ยนแผนไปยังจุดที่ไกลกว่า พร้อมพูดปลอบใจตัวเองให้สู้ต่อไป คืนนั้นเขาหยุดพักที่กระท่อม ก่อกองไฟและตรวจแผลที่เท้า พบว่าแผลหนักกว่าของมาคัสอีก เป็นแผลน้ำกัดจนเห็นเนื้อแดงสด เขาร้องไห้ แต่ก็พยายามปลอบใจตัวเองให้อดทนและสู้ต่อไป รุ่งเช้า เขาเดินเท้าต่อไปจนเจอรอยเท้าคนแถวนี้ พร้อมร้องเรียกชื่อเควิน แต่สายตาดันเหลือไปเจอฟองไข่ที่เขาเคยกินเมื่อวานนี้ทำให้รู้ตัวว่าหลงป่าอีกครั้ง ยอซี่หัวเสีย ทุบกระเป๋าเป้ด้วยความหงุดหงิด ภาพอดีตผุดขึ้นในหัว เขานึกถึงตอนอยู่บ้านและทะเลาะกับพ่อเรื่องเรียนต่อ ขอเวลาหนีเที่ยวแค่ปีเดียวเท่านั้น จากนั้นเขานึกถึงคำแนะนำของข่าวว่า ให้อยู่ปิดแม่น้ำไว้ ถ้าไม่อยากหลงป่า เขารีบวิ่งตามริมแม่น้ำต่อไป ท่ามกลางฝนตกหนักฟ้ามืดค่ำจนสุดท้ายหลับไปกลางสายฝนท่ามกลางความเหน็ดเหนื่อยและความโดดเดี่ยว รุ่งเช้าตัดมาที่เควิน เขาลอยมาติดฝั่งนอนเกาะท่อนไม้ พอดีชาวบ้านที่มาหาปลาดันเจอเข้าพอดี รีบช่วยเขาขึ้นเรือ และพาไปส่งยังเรือเลนบาเคที่อยู่ห่าง 120 ไมล์จากคูริพายา เควินรีบขอความช่วยเหลือจากเจ้าหน้าที่ในเมือง ให้ช่วยออกตามหาเพื่อนของเขา ภาพตัดมาที่ยอสซี่ เขากำลังเดินเท้าอย่างลำบากในป่า แต่จู่ๆก็ได้ยินเสียงเครื่องบินบินผ่านหัว รีบโบกมือแล้วร้องขอความช่วยเหลือ แต่หลายคนคงเดาได้ ต่อให้ร้องสุดเสียง คนในเครื่องบินก็ไม่ได้ยินเพราะเสียงดังของเครื่องบิน ในขณะเดียวกัน เควินนั้นแหละที่นั่งเครื่องบินออกตามหายอสซี่ตามสายน้ำ แต่เมื่อถึงจุดหนึ่ง นักบินบอกว่าเพื่อนของเขาอาจจะเสียชีวิตไปแล้ว จึงต้องหันเครื่องกลับ เควินไม่ยอม เขาไปพูดคุยกับเจ้าหน้าที่เพื่อขอความช่วยเหลือเพิ่มเติม แต่เจ้าหน้าที่บอกว่าผ่านไปแล้ว3 สัปดาห์ น่าจะตายไปแล้ว เขาอ้อนวอนและขอไปคนเดียว จนเจ้าหน้าที่แนะนำชายคนหนึ่ง ซึ่งเป็นคนต่อเรือและรู้จักแม่น้ำทุยชี่ดีที่สุดในพื้นที่ แต่ชายคนนั้นไม่ช่วย เควินพยายามต่อรองและเสนอซื้อเรือ จนในที่สุดชายคนนั้นตกลงช่วยพาเขาออกตามหายอสซี่ ตามแม่น้ำทุยชี่ กลับมาที่ยอสซี่ เขานอนเหมือนคนหมดหวัง จู่ๆก็ได้ยินเสียงร้องไห้ของหญิงสาวชนเผ่าพื้นเมืองดังขึ้น รีบลุกขึ้นและพยายามสื่อสารกับเธอว่าเขาหลงป่า ทั้งสองเริ่มออกเดินทางด้วยกัน คืนนั้นยอสซี่หาที่นอนพัก พร้อมให้หญิงสาวนอนข้างๆ เพื่อความอบอุ่น รุ่งเช้า ทั้งคู่เริ่มเดินเท้าต่อไป จนเจอเห็ดป่า ยอสซี่หยิบมันขึ้นมาลองกิน พร้อมเสนอให้หญิงสาวกินด้วย แต่เธอปฏิเสธและบอกว่ามันกินไม่ได้ คืนนั้นทั้งสองนอนพักต่อ ยอสซี่เข้าไปกอดเธอเพื่อความอบอุ่น แต่ทันใดนั้น เขาสะดุ้งตื่น พบว่าหญิงสาวที่อยู่ด้วยมาตลอด2 วันเป็นแค่ภาพหลอนที่เขาสร้างขึ้นเอง หญิงสาวคนนั้นไม่เคยมีตัวตนจริงเลย ฉากนี้แสดงถึงความโดดเดี่ยวสุดขีดของยอสซี่ทางด้านร่างกายและจิตใจ ที่ทำให้สมองสร้างภาพปลอบใจตัวเองขึ้นมา แต่ก็ยิ่งตอกย้ำความสิ้นหวังของเขาในป่า รุ่งเช้ายอสซี่ตัดสินใจออกเดินเท้าต่อ แม้ร่างกายอ่อนล้า และสมองเริ่มหลอนจนสติเลือนลาง เขาเผลอเดินไปตกหลุมโคลนดูด พยายามดิ้นทุกแบบ แต่ก็หมดแรงจนเผลอหลับไปในนั้น ฝันถึงคุณปู่ ผู้ที่เคยมอบหนังสือให้เขาเป็นสิ่งเตือนใจ เมื่อตื่นขึ้น เขาค่อยๆ ลากตัวเองขึ้นจากบ่อโคลนดูดอย่างช้าๆ สำเร็จแล้วพยายามพูดปลอบใจตัวเองว่าต้องไปให้ถึงริมแม่น้ำให้ได้ ก่อนที่เครื่องบินจะบินผ่านมาเจอ ขณะนั้นเขาหมดแรงจนเกือบยอมแพ้ สายตาเหลือบไปเห็นมดคันไฟ เขาคิดแผนสุดแปลกคือถอดเสื้อ แล้วเดินไปใต้ต้นไม้เขย่าต้นไม้ให้มดหล่นมาใส่ตัว ใช้ความเจ็บปวดกระตุ้นกล้ามเนื้อ เพื่อให้มีแรงเดินต่อ จนในที่สุดเขาก็ไปถึงริมแม่น้ำคืนนั้นเขาทำเครื่องหมายไม้เป็นรูปตัววายซึ่งอาจหมายถึงชื่อเขายอส เพื่อเป็นสัญลักษณ์บอกตำแหน่ง รุ่งเช้า เควินขี่เรือมาถึงริมน้ำตรงที่ยอสซี่ทำเครื่องหมายไว้ แต่ไม่ทันสังเกต เขาต้องกลับเพราะสายน้ำไหลแรงเกินไป ยอสซี่ที่นอนใต้ร่มไม้ริมน้ำได้ยินเสียงเรือรีบลุกขึ้นด้วยแรงที่เหลือเพียงเล็กน้อย ร่างกายผอมแห้งเห็นแต่กระดูก แต่โชคดีที่เควินบังเอิญหันกลับมาทางฝั่งพอดี เจอกับยอสซี่ เควินรีบสั่งให้หันเรือกลับ รับตัวยอสซี่กลับขึ้นเรืออย่างรวดเร็วนำเขากลับหมู่บ้านเพื่อพักฟื้น ชาวบ้านมามุงดูเขาเต็มไปหมด ต่างตกใจและเป็นห่วง ก่อนหนังจะจบ เควินกับยอสซี่ เดินทางไปเมืองลาปาส หวังเจอคาร์ลและมาคัส แต่ไม่พบ ทั้งสองออกตามหาพวกเขานานถึง2 สัปดาห์ แต่ไม่เจอทำให้สรุปว่าน่าจะสูญหายหรือเสียชีวิตไปแล้ว สุดท้ายก็ได้รู้ว่าคาร์ลถูกทางการต้องการตัวทำให้เรื่องราวจบลงด้วยความค้างคาและทิ้งปริศนาเอาไว้